นี่ครับผมกลับมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทครับผมไปเดินดูของเล่นครับแล้วแบบเฮ้ยทำไมร้านทุกอย่าง ยี่สิบ มันถึงมีของเล่นเฟี้ยวๆเยอะแบบนี้ครับวันนี้ผมจัดมาให้เพื่อนๆห้าชิ้นครับเรามาดูกันครับว่าของเล่นสุดเฟี้ยวจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ที่ผมเจอมามีอะไรบ้างครับ
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยทำวิดีโออารีวิวของเล่นจากร้านทุกอย่าง สิบ บาทไปใช่ไหมก็เยอะเลยกี่ อี พี แล้วผมจำไม่ได้ เจ็ดแปด อี พี แล้วเริ่มหมดทีนี้แต่จากที่ผมอยู่นี่ร้านทุกอย่าง สิบ บาทหมดแล้วยังไม่มีของใหม่มาก็เลื่อนไปคราวนี้มาเป็นของจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับไอ้ที่เห็นเป็นถุงใหญ่อย่างเงี้ยมันมีทั้งหมด สิบ ชิ้นก็แบ่งเป็นสอง อี พี แล้วกันแต่ละ อี พี ห้า ชิ้นพอมันเยอะมันเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆจะใช้เวลาในการดูวิดีโอนานเกินไปนะครับซึ่งอันนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ก็จริงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ ยี่สิบ แล้วเขาอัพกันไปหมดแล้วตอนนี้คือ ยี่สิบห้า และ สามสิบ บาททั้งนั้นเลยทั้งถุงนี้เลยนะครับยี่สิบห้า สามสิบ ไม่มี ยี่สิบ บาทแล้วนะครับไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นไหมแต่ร้านที่ตรงนี้ของผมมันเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับไล่เจาะลึกกันไปทีละชิ้นเลยนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ที่ไม่ ยี่สิบ อ่ะมาดูกันครับ ชิ้นแรกสุดนี้นะครับเอาที่ผมทึ่งก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะเหลือราคาเท่านี้แล้วไม่น่าเชื่อครับมันคือนี่ครับกระดานวาดรูปแม่เหล็กครับเฮ้ยจริงเหรอเมื่อก่อนมีแบบหลักร้อยแน่นอนอ่ะถ้าของดีหลักพันของกลางๆหน่อยหลักร้อยถ้าของถูกหน่อยก็แบบมีเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเก้าอะไรต้องมีอย่างนี้ครับเหลือยี่สิบห้าบาทครับคิดดูผมบอกแล้วครับตอนนี้มันมียี่สิบบาทหมดเลยทุกชิ้นยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า สามสิบบาทนะครับอันนี้ยี่สิบห้าบาทคิดดูสิครับแต่มันจะเล่นได้จริงไหมเนี่ยเราจะมาพิสูจน์กันนี่นะครับอ่าคือถ้ามันเขียนได้แล้วลบได้ก็พอจบไม่ต้องอะไรมากเอากันแค่นั้นครับอ่าตรงนี้ไม่มีเชือกมาให้หรอครับจริงๆเขาควรต้องมีเชือกมาให้ทำไมไม่เอาเชือกมาทำไมไม่เอาเชือกมามันต้องมีเชือกครับจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดครับเวลาเก็บตรงนี้อ่าอ่าไม่เป็นไรของราคาถูกเราให้อภัยกันได้ <laughs> อ่ะมาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับลองเขียนกันดูเลยเดี๋ยวลบกันอ่าเขียนกันดูเลยนะครับนี่ฮ่าโอ้โหจางๆฮ่าฮ่าฮ่าลองดูแล้วลบได้ไหมเฮ้ยก็ได้ถือว่าได้อยู่นะครับ นี่อาจจะไม่ได้คุณภาพดีขนาดนั้นแต่ถามว่าเขียนได้ไหมนี่ก็เขียนได้แล้วตัวกระดานมันเลื่อนหน่อยหนึ่งด้วย <laughs> เฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้อะไรเล่นอะไรเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ย อ้าวไม่เกี่ยว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่เอาทำเพื่อทำเพื่ออะไรเนี่ย เล่นเล่นเนาะ <laughs> เวลาเราหมุนแล้วมือมันสั่นดีครับเกิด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 ฝึกกล้ามเนื้อมืออย่างเงี้ยครับ <laughs> เออไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ลองเขียนได้ เยอะๆเสียดายที่กระดานตรงนี้มันสั่นไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็สีค่อนข้างจางนะถ้าเป็นอันดีกว่านี้มันจะไม่จางอย่างนี้ครับแล้วกระแทกลงไหมอ่ะกระแทกก็ลงเหมือนกันไม่มีปัญหา นี่ลบได้เขียนได้ลบได้จริงครับอ่าแล้วพอเขียนเสร็จก็เก็บปากกาได้จริงโอ้ เออถามว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมมีกระดานที่แบบของดีๆหน่อยมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่ครับนี่เป็นอีกกระดานหนึ่งนี่จะใหญ่โตหน่อยอันนี้ผมซื้อจากทอยอัพเลยนะเป็นของแพงของดีเลยอู้หลายร้อยอยู่เลยเจ็ดเจ็ดแปดร้อยได้มั้งนะครับแล้วดีใช้มาสี่ปีแล้วดีครับดูดิครับสภาพยังดีอยู่เลยจะมีตรงนี้หักหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาใช้ได้นะครับอันดับแรกเลยครับคือกระดานตรงนี้ไม่เลื่อนเห็นไหมดูกระดานอันนี้นี่ เลื่อนครับอันนี้ไม่เลื่อนครับแล้วดูเวลาเขียนนะที่ใช้มาสี่ปีนะครับดูเวลาเขียน ดูดิความชัดของสีมันต่างกันอย่างยิ่งเลยครับดูอันนี้ อ่าเห็นไหมอ่าแล้วอยู่ว่าอยู่ที่ปากกาทำไมนี่เขียนชัดจัง ลองดูปากกานี้นี่ อ๋อไม่ใช่ครับอยู่ที่กระดานเห็นไหมดูจากปากกาที่เขียนกระดานนี้ยังชัดเลยอ่าเห็นไหมอ่า แล้วเวลาลบก็ลบได้เหมือนปกตินี่อันนี้คือดีคือของดีเลยคือยอมเสียแพงทีเดียวแล้วจบเลยครับอันนี้มันก็จะคุณภาพด้อยลงมาแต่ราคาต่างกันเยอะเลยนะคือถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสมากอันนี้ก็ใช้พอเล่นได้แล้วนะครับสามารถให้ฝึกให้เด็กฝึกเขียนได้ A อ่ะ B C อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าอันนี้จะเขียนก็เหมือนกันมันก็ A B C ได้กันเหมือนกันอ่า A อ่า B อ่า C เห็นไหมมันก็เหมือนกันแค่เข้มกว่าดูดีกว่าแค่นั้นเองนะครับนะอ่าโอเคก็ถือว่าผ่านนะชิ้นแรกใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคตามราคาเนาะโอเคไปต่อไปชิ้นที่สองกันดีกว่าครับ ชิ้นที่สองครับนี่กีตาร์ครับกีตาร์โคตรเล็กครับนี่มือเทียบกับมือผมนะ ประมาณแบบตรงตัวกีตาร์นี่เท่ามือผมเอง <laughs> เอออ่ะแล้วแกะดูเลยไม่มีอะไรกีตาร์นี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ผมสนใจก็คือมันเล่นได้จริงไหมแล้วมันเสียงได้จริงไหมเสียงแตกต่างกันไหมนะครับสามารถกดเฟดได้ไหมแค่นั้นเองนะครับซึ่งเล็กมากเลยโคตรเล็กเลยผมเล่นได้ไหมเนี่ยสำหรับเด็กเล็กเล่นเลยนะครับอ่ะลองฟังเสียงเขาก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้โห ไม่มีเสียงออกมาเลยครับต้องหมุนได้ไหมอันนี้อ๋อหมุนได้จริงครับหมุนได้จริงนี่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมขอหมุนปรับปรับให้มันตึงขึ้นนิดนึงมันไม่ตึงมันก็เลยไม่มีเสียงนะครับแต่อย่าตึงเกินเดี๋ยวขาด นี่ได้แล้วอ่าเดี๋ยว อันแรกต้องตึงสุดเลย ที่หมุนก็เล็กเหลือเกินติดกันด้วย อ่าพอได้ครับมาเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูดีกว่านะครับอ่ามาครับมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆยังไม่รู้นะครับว่าผมเคยเป็นนักกีตาร์มาก่อน <laughs> เป็นมันทุกอย่างบนโลกนี้เลยถ่ายคลิปอะไรเป็นอย่างนั้นหมดนะครับมาลองเล่นกันดูนะครับโอ้โหอย่างนั้นครับ โอ้โหสุดครับไม่น่าเชื่อครับยี่สิบห้าบาทสามารถเล่นในมันขนาดนี้ครับ <laughs> มันอยู่คนเดียวเลยนะผมเอออ่ะเป็นประมาณนี้มันก็สามารถแค่แบบแป้ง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 เหมือนให้เด็กแบบทำท่าเล่นแบบฝึกนักดนตรีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แบบมันกดได้จริงไหม เฮ้ยแต่มันกดได้จริงนะกดแล้วเสียงเปลี่ยนจริงนะอ่ะฟังเสียงนะ อ่ะถ้าผมกดเฟดประมาณสามก็ได้อ่ะ เฮ้ยทำไปเล่นไปในการกดเฟดตรงนี้ใช้ได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงโน้ตขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่เส้นเอ็นเส้นเอ็นเหมือนเหมือนกีตาร์คลาสสิกประมาณนั้นนะครับนี่ก็แบบเล็กๆอ่ะมันเป็นพลาสติกแบบก้องแก้งก้องแก้งอ่ะมันไม่น่าจะยึดได้แข็งแรงเหมือนอย่างนั้นนะครับเล่นขำๆมันที่ของเล่นเด็กนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับขนาดกีตาร์ธรรมดาให้ดูอ่ะอันนี้คือกีตาร์ของผมใช้มาตรฐานธรรมดานะครับแล้วดูกีตาร์นี้นะครับ <laughs> อัตราส่วนประมาณแบบหนึ่งต่อ สิบได้ไหมหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อยี่สิบได้เลยนะครับดูขนาดแตกต่างกันนะอันนี้ก็แบบเล่นจับถังมือแบบปกติทั่วไปนะครับนี่ก็เล่นได้นะครับ ส่วนนี้ดูดิโอ้โห มา อันนี้เน้นแบบเล่นท่าอย่างเดียวครับ อะไรประมาณนี้นะครับเออก็ครับครับกีตาร์ยี่สิบห้าบาทนะครับประโยชน์ของเขาคือเอาไว้ปลูกฝังลูกของเราให้เป็นนักดนตรีเอาเครื่องดนตรีจับใส่มือเขาบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็อยากเล่นเองนะครับไม่แน่นะครับลูกของเราอาจจะมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีก็ได้แต่แค่ไม่ได้ถูกกระตุ้นไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับรอให้เขาจับเล่นนี่ดูเขาจะแบบเฮ้ยป้าป๋าโตขึ้นน้องอยากเป็นนักกีตาร์จังเนี่ยรู้สึกชอบอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ค่อยจัดตัวจริงให้เขาเลยนี่นะครับอ่าโอเคอ่ะเราดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ อันต่อไปครับนี่มันชื่อว่า Quad ครับ Q U O T Quad Quad คืออะไรครับก็พูดง่ายๆนะครับเกมโยนห่วงนั่นเองครับง่ายๆพื้นฐานเลยไม่มีอะไรครับเกมโยนห่วงครับก็แกะดูเลยนะครับเราต้องต่อนิดนึง ต่อง่ายๆต่อเข้าอย่างนี้ปึ้งแล้วก็วางทีนี้แล้วก็โยนห่วงเข้า นี่เหรอ เอ้าโยนเข้าแล้วไงอ่ะ ต้องยังไงอ่าอ๋อปักหัวเข้าอย่างนี้ด้วยอ่านี่มันเข้าได้เหรอเนี่ย เอามันเข้าไม่ได้ดิต้องต้องยังไงนะครับเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้มีวิธีการเล่นบอกนะครับว่าต้องเอาไอ้เจ้าแมวนี่ติดไหมหรือไม่ต้องเหรอเอาแมวออกแมวหรือถึงตัวเล็กหรืออะไรตัวอะไรเอาออก ออกไม่ได้ครับติดแน่น <laughs> จริงเหรอเราต้องโยนเข้าเข้าเข้าหัวแมวอย่างเงี้ยนะ อ่ามันก็ไม่ลงอ่ะเออเอาเอางงครับงง คนที่งงอยู่ที่เคยเจอมาก็คือแค่เข้าคอไว้แค่นี้ใช่ไหมที่เหลือก็ค่อยไปกดลงเอาเองถ้าอย่างเงี้ยไม่เข้าใช่ไหมถ้าเข้าคือต้องคล้องคอไว้ปุ๊บอย่างนี้อ่าถือว่าเข้าเหรอ <laughs> อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เราต้องมาลองครับทดสอบความแม่นดีกว่าครับว่าผมจะแม่นขนาดไหนครับอันนี้อยู่ห่างมาประมาณ อ่ะสองแขนห่างประมาณสองแขนนะดูนะครับว่าผมจะแม่นแค่ไหนมีทั้งหมด ห้าห่วงนะครับดูนะครับว่าผมจะเข้ากี่ห่วงนะ หนึ่งไปแล้วครับไม่เข้าครับ สองไม่เข้าครับ สามไม่เข้าครับ <laughs> ห่วงสุดท้ายขอเหอะขอเหอะขอเหอะไหวอันหนึ่งนะขออันหนึ่งนะนะขออันหนึ่งนะโอเคไหมขออันหนึ่งนะอ่ะ ว้าว วู้ yes การขอของผมสำเร็จผลโอ้โหรักหนึ่งอืมนี่ครับเข้าหนึ่งกันด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเล่นขำๆเนาะโยนห่วงลงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมงงนี่มันมันถอดหัวออกไม่ได้ถอดอันนี้อันแรกออกไม่ได้เออเขาผูกติดแน่นเลยนะครับเอออ่ะประมาณนี้นะครับเราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับ ชิ้นต่อไปครับเกมปาลูกดอกครับแต่ลูกดอกตรงนี้มันเป็นแบบ อะไรยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันมาเรามาลองดูกันดีกว่านะครับแกะออกมาเป็นอย่างไรบ้างปลาก็เป็นแบบเป็นตุ่ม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 บาบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันจะเหมือนลูกดอกธรรมดาทั่วไปซึ่งตัวหัวลูกดอกก็เป็นแบบนี้นี่ก็เป็นแบบว่าไม่ใช่แหลมๆนะครับเป็นแบบทู่ๆนะกะว่าน่าจะเอาไว้แบบลงตรงนี้พอดีเนี่ยลองดูลองปล่อยลองดูนะ อ้าวเหม็นลงเลย อ๋อเฮ้ยเออมันลงมันปักสวยด้วยนะ โอ้ เออเฮ้ยเจ๋งครับคุณคิดได้ไงครับเออ เออถ้ามันลงไม่ตรงสมมติว่ามาข้างมันจะไม่เข้าใช่ไหมอ่า จะไม่เข้าอ่าใช่ครับต้องปาไปแล้วให้มันตรงนี่ซึ่งตัวนี้ครับเขาก็เอาเหล็กมาใส่ที่ตรงหัวของลูกดอกด้วยเพื่อให้มันหนักให้มันปาไปแล้วแบบมันลงตลอดอย่างนี้นะครับนี่อ่าโอเคได้อยู่มาเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าครับปาจริงเลยลองดูกันครับที่ผมต้องตั้งชิดกำแพงไว้ครับคือจริงๆอ่ะมันจะมีที่ผูกไว้ให้นี่ให้เราได้ผูกขึ้นตรงนี้ครับแต่ผมไม่รู้จะผูกอะไรก็วางตั้งชิดกำแพงไว้แล้วกันนะครับอย่างนี้จะได้ไม่คว่ำนะอ่าลองดูกันนะครับผมจะถอยห่างประมาณห้าเก้าครับทีนี้ผมอยู่ห่างมาห้าเก้าอยู่ด้านหลังกล้องนี้นะครับไอ้เป้าเราอยู่ตรงนี้นะครับผมจะไปยืนดูริมหน้าต่างตรงนู้นเลยนะครับโอเคไหมเนี่ยประมาณสิบเก้านะครับมาเดี๋ยวลองดูกันครับว่าผมอยู่ไกลประมาณนั้นสิบเก้าจะสามารถปาปักได้หรือเปล่านะครับ ถูกครับ อืมเรียบร้อยความเลย <laughs> เออเดี๋ยวอะไรมีอีกดอก มา ดูครับ เฮ้ยปักได้จริงครับว้า นี่แต่ยังไม่กลางครับถ้าได้กลางสีขาวนี่จะแต้มเยอะนะขออีกดอกขออีกดอกอ่ะ เอามาเอามาเอาไว้สีชมพูนี้ติดด้วยให้ได้นะ ครั้งสุดท้ายแล้วถ้าไม่ติดนี่จะเอาไปทิ้งนะ ไปเลยทิ้งเลย <laughs> เอออ่ะอะไรประมาณนี้นะครับชิ้นที่สี่ของเราครับไปต่อไปดูชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้าชิ้นที่ผมว่าเฟี้ยวที่สุดนะครับไปเลย มาครับอันนี้คุณคุณไหมครับก็คล้ายๆที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละครับเป็นเกมลูกบอลเราต้องพาบอลไปอย่างเส้นชัยโดยที่ไม่ให้ลงหลุมครับลงหลุมเริ่มใหม่นั่นเองพูดง่ายๆนะครับยี่สิบห้าบาทครับอันนี้เยี่ยมอันนี้ผมชอบนะเป็นของแบบฝึกสมองเลยเป็นแบบเป็น puzzle อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้แบบว่าเล่นขำๆไปเรื่อยๆครับมันฝึกสมองเราฝึกความอดทนฝึกหลายอย่างฝึกกล้ามเนื้อโอ้ฝึกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับชอบมากอันนี้แล้วก็ยี่สิบห้าบาทไงดีตรงนี้นี่แหละครับวิธีการเล่นเหมือนที่บอกครับง่ายๆครับเราจุดเริ่มต้นอยู่ในเลขหนึ่งมันมีเลขอยู่ในหนึ่งต้องไปถึงดูที่ยี่สิบครับให้เราเลยดูยี่สิบเนี่ยตามลูกศรเลยเริ่มจากนี่ครับวนมานี่แล้วเขาที่ลูกศรใช่ไหมทำไมข้างในมันดำจัง <laughs> อ่าเอาลูกบอลออกมาก่อนอ่านี่ครับลูกบอลออกมาแล้วเห็นไหม นี่นะครับลูกบอลออกมาแล้วก็ต้องพยายามกลิ้งไปอย่าให้ตกหลุมนะครับเนี่ยตกหลุมเริ่มใหม่เลยเห็นไหมแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะไม่มีอะไรยากมากนะครับเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่าผมจะโอ้ทำไมแตกอะ กระแทกมาแรงเหรอครับเนี่ยเออแตกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรช่างมันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นนะครับมามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าผมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าและถ้าทำได้จะใช้เวลาเท่าไหร่ เราดูครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนครับว่ามุมกล้องอาจจะไม่เห็นตลอดนะครับเพราะว่าบางทีการเล่นเงี้ยอย่างเช่นตอนคว่ำอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอียงใช่ไหมอาจจะต้องแบบเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยบางทีมุมกล้องอาจจะไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรให้เห็นว่าเล่นจริงๆละกันมันต้องมีการพลิกไปพลิกมาตลอดมันจะเล่นตรงๆอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องแบบบางทีมีคว่ำมีเอียงอะไรอย่างนี้นะครับอ่ามาเดี๋ยวผมจับเวลาด้วยเลยนะครับดูนะครับว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ในการไปถึงมันได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยมาเราลองดูกันก่อนนะครับ หนึ่งสองเหมือนอย่างเนี้ยเราควรต้องเอียงอย่างนี้ครับใช่ไหมจะไปได้นี่ห้าแล้วเห็นไหม มาอีกแล้วอุ๊บอ้าวตกห้าแต่แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองดูลองดูลองดู มาสิมาสิ บอลไปไหน อ่ามาอย่าโกงนะเหมือนอย่างนี้ครับหนึ่งแบบบุ๊บไปสิบเจ็ดสิบแปดอย่างนี้เลยไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอานะครับไม่นับไม่นับนะครับเราต้องไปตามทางเรื่อยๆนะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เข้าใจไหมครับอ่าประมาณนั้น เอามาอย่างนี้ อ้าวหล่นเลยโอ้ยคือรูมันค่อนข้างใหญ่นะแบบไม่สามารถแบบพลาดแบบแกล้งแบบเอ้ยวิ่งผ่านไปเลยอย่างเงี้ยมันมันตกเลยทันทีเลยนะรูใหญ่นะครับยากนิดหนึ่งนะครับอ่าโอเคอ่ะตกแล้ว อ่ามามาเนี้ยเราต้องแบบวางแผนอย่างนี้เสร็จปุ๊บอ้าวหล่นโอ้โหยากยากรูใหญ่อ่ะผมลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวใกล้ๆได้เดี๋ยวค่อยมาให้ดูนะครับไป โอ้ยผ่านไปห้านาทีกว่านะครับผมผ่านตัวไหนรู้ไหมครับนี่เบอร์ห้าเล่นมาตั้งนานจบแค่เบอร์ห้าเนี่ยครับไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> มันยากจริงๆนะครับคือผมนึกว่าบางทีมันแบบค่อยๆแบบวิ่งมาตามทางกลางทางนี้เฉยๆก็ได้ใช่ไหมครับมันวิ่งไม่ได้นี่พอปุ๊บลงหลุมอีกเลยพอเราจะกะจะวิ่งกลางทางมาเรื่อยอย่างนี้ไม่ได้ครับมันแบบลงหลุมตลอดเลยต้องใช้การแบบโยกเพื่อมันมาติดขอบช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 ิดขอบเงี้ยแล้วก็ตายที่ห้าตลอดเลยครับไม่สามารถไปได้เลยจริงๆอ่ะสมมติตอนแรกมันจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปห้าได้เลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวตายที่สาม นี่อ่ะห้าตรงนี้ครับเรียบร้อยครับตายผมไม่สามารถแบบไปอย่างนี้ได้เลยไม่ลงห้าเลยก็ขึ้นไปที่สี่นู้นก่อนอ่ะแล้วก็พุ่งลงมาตายที่เก้าอ้าวลงห้าอีกแล้วเห็นไหมอยู่อย่างนี้ตลอดเลยห้านาทีกว่าอยู่แค่นี้ไม่ไปไหนเลยนะครับหยุดพอเลิกประมาณนั้นนะครับผมว่าทำไม่ได้มาตรฐานแน่นอนยี่สิบห้าบาทไม่ได้มาตรฐานทำไม่ได้ครับอ่าอ่าอะไรทำไมทำไม่ได้ทำไงอ่ะฮะอ่ะอืม <laughs> เอออันนี้ผมยอมแพ้เลยครับผมเล่นไม่ได้ครับใครมีแถวบ้านร้านทุกอย่างยี่สิบไปซื้อมาลองเล่นดูนะครับแล้วมาช่วยบอกผมหน่อยว่าพี่ครับผมทำได้ครับผมจะสุฮกเลยครับอันนี้ผมทำไม่ได้ครับยอมครับวันนี้ยอมมาเพื่อนๆผมท้าเลยครับเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับที่ยอมอ่ะยอมเพราะจะท้าเพื่อนๆไงอ๋อ อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนี่หมดแล้วชิ้นสุดท้ายนะครับอ่าโอเคเรียบร้อยครับทั้งห้าชิ้นผ่านพ้นไปแล้วเพื่อนๆชอบชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมครับส่วนตัวผมนะครับจริงๆแล้วผมจะชอบอะไรที่เป็นแบบนี้ครับแต่อันนี้โคตรยากครับยอมยอมไม่ชอบเลยวันนี้ตัวโปรดของผมครับคืออันนี้ครับเป็นลูกดอกที่แบบโอ้ไม่น่าเชื่อครับผมก็ไม่เคยเจอลูกดอกอะไรที่เป็นแบบนี้อ่ะแล้วแบบมาจากร้านยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ว้าคือมันปลอดภัยไงครับเด็กสามารถเล่นได้ไม่ใช่หัวแหลมๆแบบว่ามันจะจิ้มตา ปักจิ้มเนื้ออะไรได้เงี้ยเงี้ยปาใส่ไม่เป็นไรนะครับเจ็บแบบความหนักของมันหน่อยเดียวไม่ได้ว่าแหลมขนาดที่ทำอันตรายได้แบบนั้นนะครับแต่ซึ่งมันสามารถปักลงไปในที่เป้าได้จริงๆเอาหลุดมานี่ปักได้จริงปักได้จริงเห็นนะอ่าเจ๋งครับคือมันต้องเข้าล็อกพอดีด้วยแหละมันถึงจะปักได้เอาลงไปนี้ เอาลงไปอ่านี่ครับคือมันต้องเข้าล็อกแบบนี้ถึงจะเข้าได้นะครับอ่ะโอเคนี่นะครับของจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาททั้งห้าชิ้นที่ผมมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นครับยังมีอีกครับรอดู อี พี หน้าครับของเล่นจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท อี พี ที่สองครับรอดูนะครับว่าผมจะเจออะไรเฟี้ยวๆอีกนะครับถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับวันนี้ อี พี แรกมีเท่านี้ครับขอตัวไปเล่นดนตรีให้สบายใจต่อดีกว่านะครับวิญญาณกันไปเล่นกีตาร์ผมกลับแล้วครับอัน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 ว้าวจะจะ